สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเราเข้าสู่ข่าวเก็บตกหมกนาดงดอกเป็นครั้งที่2ในรอบวันนี้นะคะก็เป็นข่าวสั้นๆเอามาคุยกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าดิฉันจะเริ่มข่าวแรกด้วยอะไรนะคะตามไปดูค่ะ ค่ะสำหรับข่าวแรกก็ตามภาพที่เห็นนะคะมาจากไลฟ์สดของช่องทนายนงนะคะก็เขาขึ้นหัวข้อไว้ว่าเขาจะไปพบลุงพบป้า ก็ดูแล้วน่าจะตรงกันกับที่ไอ้ขาหมูพูดว่าวันที่16มันจะไปธุระกับ จำเลยสองผัวเมียแล้วก็พาทนายไปด้วยดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่า16มันไปตรงกันกับที่ทนายสมเกียรติพูดว่าตำรวจจะเรียกตัวเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่า เขาจะให้ทนายนงทนายนบเนี่ยพาเข้าไปพบตำรวจ เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาดูเหมือนกับว่า ไอ้ ขาหมูคงจะเป็นคนจ่ายค่าจ้างทนายสองคนนี้ให้มาเป็นเพื่อนในการรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งจริงๆเห็นไหมคะว่ามันเป็นคดีเล็กๆเป็นคดีทำความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการแต่ไม่ยอมรับความผิด ต้อง มันทำให้มองเหมือนกับว่าที่นงกับนบยุให้ปฏิเสธเพราะอันนี้แหละค่ะเพราะจะได้เข้ามามีส่วนว่าเป็นทนายให้ลุงป้ามาช่วยลุงป้าแต่จริงๆก็รับเงินช่วยเหลือรับเงินจากทางไอ้ขาหมูเดี๋ยวเรารอดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างที่ดิฉันคาดเดาไว้ไหมคะทีนี้นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยดิฉัน แคปมาให้เห็นถึง คอมเมนต์อันนึงในขณะที่เขากำลังไลฟ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอ่านนิดนึงค่ะคอมเมนต์อันนั้นของคุณมายุรีนะคะ ต้องอ่าน มายุรีขันธิโรจน์นะคะ เขาบอกว่าลุงเคยพูดกับทนายหล่อก่อนจะเทไปว่าท่านทนายต้องหนักแน่นครับแต่ไม่มีการตอบรับคือไม่ยอมรับโทรศัพท์ของลูกความ คือลุง กรณีย้ายร้านอยากให้ลุงป้าคุณเมเหน่งหนักแน่นให้มากๆก็คือ FC คนนี้ เอากรณีเมเหน่ง ไป เทียบเคียงกับตอนที่ทนายตั้มถอนตัวออกจาก คดีนี้นะคะ ดูเหมือนจะเป็นการอยากจะบอก เหมือนกับเน้นว่าให้เมย์กับเหน่งต้องหนักแน่นให้มากๆ ทนายจะต้องหนักแน่นให้มากๆคือทุกคนจะต้องหนักแน่นแล้วก็ต้องอดทนเพื่อจำเลยจังเวรถ้วยตะไลสองตัวนี้แหละคะดิฉันว่าการที่คุณเอาคุณมยุรีเนี่ยเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าต่อผิดๆถูกๆเป็นเรื่องที่ดิฉันยอมรับไม่ได้นะคะ ไอ้พวยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทนายไม่ยอมรับโทรศัพท์คือตอนที่ไม่ยอมรับโทรศัพท์เขาได้ชี้แจงตัดสินใจไปแล้วนะคะ ว่าเขาจะถอนตัวเพราะฉะนั้นเขาไม่รับโทรศัพท์จังหวะที่เกิดเรื่องเขารอรับโทรศัพท์อยู่จังหวะที่เกิดเรื่อง ทุกคนบอกให้ไอ้พวยเข้าไปเคลียร์แม้กระทั่งเมียมันแต่มันก็ไม่ยอมเข้าไปแถมจะเตะเมียด้วย ทุกคนเป็นพยานได้และไอ้ขาหมูก็แทนที่จะบอกว่าไปหาทนายก่อนไหมมันเป็นคดีมันเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ค่ะพากันไปดูโรงงานพากันไปเหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรคือถ้าแค่พากันไปยังไม่เท่าไหร่นะคะยังมีการขึ้นไล่หัวเราะเยาะทนายกันอีก นี่แหละค่ะใครที่ไม่หนักแน่น ไอ้พวยเชื่อคำคนพวกนั้นที่บอกว่ายังไงซักคดีมันคดีใหญ่ทนายตั้มหิวแสงไม่กล้าทิ้งคดีใหญ่หรอก นี่คือสิ่งที่ไอ้พวยเชื่อ แล้วก็มี option ที่สองที่คนบอกว่าคดีนี้ใครทำก็ชนะถ้าทนายตั้มทิ้งจริงๆแต่เราได้ยอดวิวเราได้ยอดขายคนจะเห็นใจสงสารเพราะฉะนั้นคุ้มเดี๋ยวไปหาทนายอื่นมาใครทำก็ชนะมันมี option สองอย่างแบบนี้ให้เลือกกันค่ะคนพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ไอชิดปากแปรเป็นคนพูดนะคะไม่ใช่ดิฉันพูด มันไปชนช้าง แล้วมันก็เล่าให้คุณกิกันนะแต่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนพวกนั้นต้องการจะบีบทนายตั้มให้ถอนตัวออกจากคดีนี้เพื่ออะไร โดยมีเม็ดเงิน อัดฉีดจากต่างประเทศว่าถ้าเปลี่ยนตัวทนายเอาทนายนิทัศน์มาทำแทน จะให้เงินไอ้พวยเท่าไหร่ มันจึงเกิดการปล่อยให้ด่าทนายมาเรื่อยๆทนายรู้แต่ทนายก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งมาเกิดไอ้ตีงูตีทนายและทนายก็ตั้งข้อสงสัยว่า ทำไมคิดจะเปลี่ยนจะหาทนายคนใหม่ทำไมไม่พูดกับฉันบ้าง ไม่ไว้ใจฉันนี่นาแบบนี้ไม่ไว้ใจแล้วจะทำงานด้วยกันได้หรอคะ ลองคุณมายุรีลองคิดดูสิคะว่าสมมติคุณกับผัวคุณเนี่ย คุณจับได้ว่าผัวไม่ไว้ใจคุณเลยเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะอยู่กับเขาต่อไปได้เหรอ ผัวเมียไม่ไว้ใจกันทนายกับลูกความก็เหมือนผัวกับเมียละค่ะต้องพูดความจริงต้องเดินก้าวไปด้วยกันคนหนึ่งเป็นทางเช้าหน้าเท้าหลัง มันก็ต้องก้าวตาม แต่ถ้าเรามารู้ว่า อ้าวเฮ้ยมันไม่ไว้ใจกูเลยนี่หว่า มันจะทำงานกันได้หรอคะ โดยเฉพาะคำพูดของอีเถิด ทนายให้โอกาสแล้วเขาไม่โทรไป พอถึงจุดที่ทนายประกาศตรงๆตอนแรกดิฉันเป็นคนประกาศค่ะ หลังจากนั้นทนายบอกตรงๆส่งไลน์ไปว่าถอนตัว ทำไมจะต้องรับสายพวกเขาด้วยล่ะคะก่อนหน้านั้นทำไมเขาไม่โทรไป พอรู้ว่าทนายไม่พอใจพอรู้ว่าทนายมีปัญหากับเขาอย่างนั้นทำไมไม่โทรไป และจะมาบอกว่าให้ทนายต้องหนักแน่นหนักแน่นไหวเหรอคะ เมื่อเห็นว่าลูกความตัวเองไม่ไว้ใจตัวเองถึงขนาดที่ไอ้เถิกพูดว่าที่ทนายตั้มจะไปรับเงินจาก FC อันนี้มันบอกไม่ได้หรอกต้องไปถามทนายตั้มเองคำพูดแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร จะให้ตีความว่าอย่างไร ใครฟังใครก็เข้าใจว่าอีเถิกยืนยันแค่ว่าไม่ได้ให้เงินทนายตั้ม แต่ทนายตั้มไปรับจากใครอันนี้มันไม่การันตีมันจำเป็นต้องห้อยประโยคนี้ด้วยเหรอคะ นี่แหละค่ะถ้า FC ของจำเลยสองผัวเมีย พยายามแต่จะพนอและให้ทุกคนต้องหนักแน่นเพื่อจำเลยสองผัวเมียสักวันหนึ่งเขาจะไม่เหลือใครค่ะ แทนที่จะมองอย่างตรงไปตรงมาว่าวันนั้นทำไมชัยพล ไม่รีบดำเนินการไม่รีบเคลียร์ไม่รีบพาพระอาจารย์ตอนนั้นเขายังไม่ได้มีปัญหา กับชัยพลนะคะแต่เขามีปัญหากับพระอาจารย์ไม่รีบพาพระอาจารย์ไปเคลียร์ ว่าที่พระอาจารย์พูดตีงูตีทนายนั้นหมายถึงอะไร ว่าที่ชัยพลไปปรึกษาว่าจะ เปลี่ยนทนายนั้นคืออะไรกันแน่ ตอนนั้นปัญหามันอยู่แค่นี้แต่ชัยพลเป็นคนที่เป็นคนขี้ขลาดตาขาวเป็นไอ้ loser ไม่เคยกล้ายอมรับความจริง ทุกอย่างหลีกเลี่ยงความจริงหมด ยกตัวอย่างชัดๆเรื่องย้ายร้านเนี่ย ตอนนี้กลายมาเป็นว่าทำชั่วคราวเป็นความคิดของลุงตอนนั้นให้พี่เหน่งทำชั่วคราวมันไม่ใช่ค่ะมันไม่มีความชั่วคราวอยู่ในนั้น เพราะความที่คุณไม่กล้า เผชิญกับปัญหาโดยตรง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชัยพลมันเป็นเพราะความ ขี้ขลาดของชัยพล ถ้าแค่พลั้งมือทำร้ายหลานแล้วยอมรับมันก็จบค่ะไม่เลยมาถึง288แบบนี้หรอก สามภาพนี้ดิฉันจะให้ดูความนรก ของฝั่งจำเลยสองผัวเมีย อีเถิกพยายามจะมาพูดว่า เพราะของมันรกของมันยากลำบากนี่ไงบั้นปลายมันจะเห็นสวรรค์ถามว่าเดินผ่านเข้ามาในนามึงเนี่ยสวรรค์ตรงไหนคะดูสิ ดูขยะพวกนั้นสิกองอยู่ตรงไหน กองกระแจะกระแจะอยู่ตรงหน้าครัวกลางตรงหน้าบ้าน อะไรมันจะ นรกขนาดนั้นคะ ถัดมาก็เป็นบ้านที่ จำเลยสองผัวเมียพักอาศัยอยู่กับลูก4 คน ดูความโสโครกดูความไม่เป็นระเบียบของบ้านรอบบ้านสิคะ และภาพที่3หันไปดูสภาพครัวกลางที่เขากินข้าวกันในห้องที่พวกนั้นอยู่กันไม่คุ้มฟ้าไม่คุ้มฝนมีแต่ความสกปรกโสโครกเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าอันนี้แหละมันคือสวรรค์เพราะว่ามันรกมัน ไปลำบากมันก็คือสวรรค์อย่ามาบิดเบือนอย่างนั้นค่ะ ภาพพวกอย่างนี้ มันสมควรจะออกมาหรือคะ คุณมีคนอยู่ตั้งเยอะทำไมแต่ละคนไม่เก็บกวาดทำความสะอาดทำไมไม่ดูแลเรื่องความสะอาดกันเลย รอบบ้านคุณก็รกไปหมดรกทุกด้าน ใช้แล้วอะไรแล้วก็วางเขละอยู่ตรงนั้น เสาบาสเห็นไหมคะความโยกอีแยะอยู่ในน้ำในนา มันไม่มีอะไรที่จะจัดทำให้มันเรียบร้อยสมบูรณ์เลย ทุกอย่าง สกปรกซกมกโสโครก มันเป็นเพราะว่ามันเกิดจากคนโสโครกอย่างพวกคุณจิตใจโสโครกปากโสโครกมือโสมม ฝั่งคุณเลยเป็นได้แค่นรก คุณเห็นภาพพวกนี้แล้วคุณว่ามันสวยงามมันเป็นสวรรค์เหรอ มันใช่เหรอคะ ดูขยะที่พวกคุณกองกันไว้สิ มันใช่เหรอคะอย่างนี้เหรอ คุณจะหลอกตาว่าเดี๋ยวพอเดินผ่านความยากลำบากแล้วจะมาเจอกับความสวยงามเดินผ่านความยากลำบากแล้วสิ่งที่เจอคือกองขยะ สามภาพชุดนี้เนี่ยนะคะดิฉันอยากจะตั้งชื่อว่าชะตากรรมลุงหว่างค่ะ ภาพแรกที่เห็นก็เป็นถังแซกนะคะ ในไลฟ์ของไอ้พวยเนี่ย ตอนที่มันมาแก้ตัวมาแถเรื่องย้ายร้านมันก็มีการพูดช่วงท้ายพูดเยาะหัวเราะขำลุงหว่างว่าลุงหว่างไม่รู้จักถังแซกไม่รู้ว่าใช้งานยังไงแกไปเจาะไปทำอะไรก็ไม่รู้จนทะลุแล้วก็ ไอ้ถังแซกอันนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับบ่อเกรอะปกติปกติเท่านั้นเองไม่ได้เป็นถังบำบัดอย่างที่เป็นเพราะแกไม่รู้แล้วก็ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนไม่มีใครแนะนำแกปล่อยให้แกทำของแกคนเดียวแกก็ทำไปตามภาษาแกไอ้พวยมันมาเอามาพูดให้คนขำให้คนยอกความโง่ความเซ่อของลุงหว่าง ถัดมาจะเห็นว่าบ้านลุงหว่าง ตอนทำห้องน้ำแกขุดแกโกยแกทำของแกอยู่คนเดียว ในขณะที่เวลามีงานอย่างอื่นบ้านไอ้พวยบ้านคนนู้นคนนี้เรียกแรงงานลุงหว่างไปช่วย แต่พอลุงหว่างจะทำบ้านไม่มีหมาสักตัวหนึ่งไอ้ชิดไอ้ชัยไอ้เฮียไอ้ห่าไอ้พันไอ้อะไรก็ตามที ไม่ได้มาช่วยค่ะ แต่พอมันไปทำหลังบ้านไอ้ชิดกันเห็นไหมคะไปช่วยกันหมดไปช่วยกันเยอะแยะไปหมด แต่ไม่มีใครช่วยลุงหว่างเลยสักคนหนึ่ง ดูน้ำใจพวกมันสิคะ ดูน้ำใจพวกมัน นี่แหละค่ะชะตากรรมลุงหว่างลุงหว่าง เลือกแล้ว เลือกนรกก็ต้องอดทนอยู่ในนรก อยู่กับเปรตพวกนี้ให้ได้อยู่กับสัมภเวสีพวกนี้ให้ได้นะคะ ลุงหว่างจะไม่ได้อะไรจากเขาหรอกค่ะนอกจากพวกนี้จะ หาผลประโยชน์จากการเอาลูกสาวลุงหว่างไปทำคอนเทนต์ อันนี้เป็นรีสอร์ทของสวนยางฝั่งเยื้องๆกันไปนั่นนะคะ ก็ได้ยินว่าคนที่ดูแล พูดว่าตัวเองจะ คือจะไม่อยู่ดูแลตรงนี้แล้วจะย้ายไปทำงานที่นนทบุรีเหมือนกับว่าเจ้าของรีสอร์ทที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยให้ไปทำงานที่นนทบุรีดีกว่าทางนี้มันเหมือนกับว่ามันไปไม่ค่อยรอดไม่มีอะไรเท่าไหร่นะก็เลยอยากจะให้ไปเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพทีนี้ก็มีคนถามว่าแล้วไอ้ตรงนี้ใครจะเฝ้าใครจะดูแลต่อไป คนที่เฝ้าดูแลอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนเช้าเขาได้ไปคุยกับอีเถิกแล้วนะคะอีเถิกบอกว่าเดี๋ยวไว้คุยกับลุงก่อน แล้วก็มีการพูดทำนองว่าไม่แน่นะรีสอร์ทบ้านน็อกดาวน์พวกนี้อาจจะได้ย้ายไปตั้งในอีกฝั่งหนึ่งคือในนาดงดอกของไอ้พวยนั่นเอง นั่นก็คือมีการไปเจรจากัน จะขาย บ้านน็อกดาวน์พวกนี้ยกไปตั้งในฝั่งของไอ้พวยคือให้ไอ้พวยเอาไปทำเองให้ไอ้พวยเอาไปทำในนา ก็เห็นมีการบอกว่าก็ต้องดูก่อนว่าพวยจะมีเงินไหม มารอดูกันค่ะว่าไอ้พวยถ้ามันซื้ออันนี้ได้ ไอ้ที่พูดว่าต้องหาเงินให้ทุกคนช่วยกันสู้คดียังหาเงินมันเป็นเรื่องตอแหลค่ะ เป็นเรื่องตอแหล แต่ดิฉันว่าคนอย่างไอ้พวย มันไม่มีทาง รับเซ้งต่อแล้วค่ะ เพราะว่าขนาดรถมันยังไม่ค่อยอยากจะยอมซื้อมือสองขนาดตัวเองไม่มีเงินเดือนไม่มีฝาบ้านแต่อยากได้รถมือหนึ่งอยากได้ป้ายแดงมันอยากได้อะไรที่เป็นหนึ่งนี่เป็นของที่มาจากฝั่งนู้นมันไม่มีทางเอาแล้วค่ะจำได้ไหมคะว่ามีตู้เมื่อบ้านน็อกดาวน์มาลงเป็นหลังแรกน่ะ มียูทูบเบอร์ฝั่งเนี้ย ตามไปถ่ายด้วยความตื่นเต้นปรากฏว่าถูกสั่งให้ลบคลิปเพราะไอ้พวยไม่พอใจว่าเป็นของอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับมาปาดหน้าทำได้ดีกว่าของฉันไม่มีอะไรมาลงเพราะฉะนั้นไอ้พวยมันไม่มีทางรับเอาไปตั้งหรอกค่ะมันไม่มีทาง เพราะถ้าเอานี้ไปตั้งจะเห็นว่าบ้านน็อกดาวน์เขาทำออกมาสวยกว่าของมันเยอะมันมีบ้านน็อกดาวน์หลังหนึ่งสวย แต่ปรากฏว่ามันปู้ยี่ปู้ยำซะเละเทะไปหมดตอนนี้ไม่คุ้มฟ้าไม่คุ้มฝนไม่คุ้มแดดไม่คุ้มเหี้ยหาอะไรทั้งนั้น ไอ้พวยไม่มีทางรับบ้านน็อกดาวน์พวกนี้ไปหรอกค่ะ ไม่งั้นจะเป็นตัวที่บ่งชี้แล้วก็เหมือนกับตบหน้ามาโดยตรงว่า สลัมบ้านที่พวกมันสร้างให้ยูทูบเบอร์มันเป็นสลัมแต่นี่ความสวยบ้านน็อกดาวน์พวกนี้มันสวยยังไง ไอ้พวยไม่มีทางรับอย่างเด็ดขาด เป็นไปไม่ได้เลยแต่ก็ไม่แน่อีเทคอาจจะอยากได้นะคะเอาหลายๆหลังไปเรียงต่อจุ้มกันเข้านะคะให้เหมือนกับเป็นห้องของแต่ละคนแล้วก็มีลานมีอะไรตรงกลาง ถ้าคนมันมีไอเดียมีความคิด มันก็น่าจะทำได้ดิฉันว่าจริงๆ เจ้าของโครงการน่าจะไปคุยกับทางหนึ่งเมเดมากกว่ามั้ง อันนั้นเขาสามารถที่จะเอาไปทำ แล้วยิ่งตอนนี้เขามีปูนข้างหน้าแล้วนะคะ ไอ้ปูนที่เทพื้น ร้านค้านะเดี๋ยวพวกมันยกร้านค้าไปก็มีพื้นปูนเทอยู่แล้วบ้านนกดาวพวกนี้ก็เอาไปตั้งได้เลย แล้วก็สามารถตั้งเป็นร้านค้าเป็นแบบ ให้เป็นแค่ร้านค้าเป็นเอกเทศคนเข้ามาเดินขึ้นไปซื้อของไปดูของเป็นออฟฟิศร้านค้าเห็นไหมคะน่ารักออก ดิฉันว่าไปติดต่อฝั่งสวรรค์ดีกว่าค่ะ ไปติดต่อฝั่งสวรรค์จะดีกว่า แต่เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงถึงอยากจะไปขายให้พวยอาจจะไม่กล้าข้ามหน้าข้ามตาคือต้องรู้อยู่แล้วว่าไอ้พวยไม่มีปัญญาเอาหรอกแต่ต้องไปบอกมันก่อนถ้าไม่งั้นอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหมาบ้าโกรธเอาอีก ไปติดต่อฝั่งสวรรค์เลยค่ะ พอพูดถึงฝั่งสวรรค์เราก็จบลงด้วยเรื่องดีๆกันสักเรื่องหนึ่งนะคะ คือหลังจากที่มีการทำคลิปออกไปว่าจะส่งให้น้องมุกเนี่ยไปเรียนรำพญานาครำ บวงสรวงพระพิฆเนศเพิ่มเติมกับครูนาฏศิลป์โดยตรงที่กรุงเทพเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีเสนอทุนให้สมทบทุนอีก 20,000 ให้น้องมุกได้ไปอยู่กรุงเทพ30รู้สึกจะ4วันที่ได้ยินพูดมานะคะไปเรียนการรำเป็นพื้นฐานเอาไว้นะคะหลังจากนั้นพอตัวเองรำคล่องก็ให้มาถ่ายทอดสอนให้เด็กๆเพื่อที่ต่อไปจะสามารถรับงานข้างนอกได้ด้วยมีทั้งรำบวงสรวงพญานาครำบวงสรวงพระพิฆเนศไม่ใช่รำเฉพาะยวบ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 อยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือจะรับงานนอกได้ด้วยเป็นอีกจ็อบหนึ่ง นอกเหนือไปจากนี้เหน่งก็ยังมีโปรแกรมว่า สอนภาษาอังกฤษเด็กๆอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะจริงๆเป็นเรื่องที่ดี ไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชมากมีการสอนภาษาอังกฤษเด็กๆแล้วจริงๆถ้าสมมุติว่า ทุกวันให้เด็กๆมาแล้วก็เปิด YouTube เป็นภาษาอังกฤษให้ดูสอนช่วยดิฉันว่าได้ประโยชน์มากนะคะได้ประโยชน์กับเด็กๆมากแล้วเด็กวัยนี้จะสำเนียงการพูดจะค่อนข้างไว ก็เป็นโปรแกรมที่ดีๆอีกอันหนึ่งสอนภาษาอังกฤษกันเปิด YouTube ให้ดูที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นศัพท์วันละคำสองคำประโยคสั้นๆง่ายๆอะไรแบบนี้ให้เด็กได้เรียนรู้ก็เป็นเรื่องดีค่ะขอสนับสนุนนะคะนี่แหละค่ะคือฝั่งสวรรค์ทำอะไรเป็นอะไรที่มัน มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อทุกคนไม่ใช่คิดแต่จะเอาประโยชน์จากเด็กทำคอนเทนต์จากเด็ก เหมือนอย่างไอ้ตาเหลืองที่บางเดี๋ยวก็คือชอบบังคับให้ต้องทำท่านี้ไหนยิ้มไหนซิไหนอีกเทคนึงไหนพูดคำนี้ซิไหนอันอย่างนู้นอย่างนี้ซิอยู่ตลอดเวลาแล้วเด็กก็เริ่มเบื่อ ดิฉันไม่รู้ว่าลุงหว่างคิดถูกหรือคิดผิดที่ พาลูกมา อยู่ในนรก ความถูกต้องอาจจะมีสิ่งเดียวคือ ได้พบเจอฝั่งสวรรค์ แต่พวกเขา จะพ้นเงื้อมือนรกไหมเพราะนรก ริษยาอาฆาต สารเลว นรกจองเวรจองกรรมมากเลยค่ะ ลุงหว่างจะไปรอดหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นดู